สวัสดีวันนี้พบกัน สุขใจพลันฉันได้พบเธอ ลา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  สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพิชธิดาอาศัยญาติ นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 จากโรงเรียนสดาค่ะ สาเหตุที่ฉันอยากเข้าศึกษาต่อในคณะศึกษาศาสตร์ สาขาวิชาการศึกษา วิชาเอกการศึกษาปฐมวัย ดิฉันมีความฝันอยากประกอบอาชีพครูตั้งแต่เด็กแล้วค่ะ พอขึ้นมัธยมปลาย ดิฉันได้มีโอกาสไปทำกิจกรรมมากมาย ทั้งโรงเรียนประถม โรงเรียนอนุบาล และศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก ดิฉันรู้สึกว่าดิฉันเข้ากับเด็กได้ดี อีกทั้งดิฉันชอบที่อยากจะเป็นครูอนุบาลมากที่สุดค่ะ และดิฉันได้มีโอกาสไปสังเกตการสอนที่โรงเรียนอนุบาลวัดอินทาราม ซึ่งเป็นการยืนยันความคิดของดิฉันที่ว่า คณะนี้นั้นเหมาะกับดิฉันแล้ว คุณสมบัติของดิฉันที่เหมาะกับคณะนี้ ดิฉันเป็นนักเรียนในแผนการเรียนศิลปภาษา ดิฉันมีทักษะในภาษาอังกฤษและภาษาจีน ดิฉันมีทักษะในการพูด ทักษะในการเขียน และดิฉันชอบอ่านหนังสือค่ะ และดิฉันได้มีโอกาสเป็นประธานชมรม To Be Number One ของโรงเรียน ทำให้ดิฉันมีทักษะในด้านการเต้น การรำ และการร้องเพลง รวมถึงเพลงเด็กด้วยค่ะ แม่ไก่ร้อง X X X แม่ไก่ร้อง X X X บอกเด็กๆนั่งอยู่กับที่ เอามือกอดอกดีๆ เอามือกอดอกดีๆ นั่งอยู่กับที่ห้ามส่งเสียงดัง หากดิฉันได้รับโอกาสในการเข้าศึกษาต่อ ดิฉันจะตั้งใจพัฒนาตนเอง และมีความมุ่งมั่นที่จะเป็นคุณครูที่ดีในอนาคต ขอบคุณค่ะ